ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimithetarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะเป็นในหัวข้อคุณจะได้แต่งงานกับคนแบบไหน หรือว่าคุณจะได้แต่งงานกับใครนะคะ ของชาวราศีธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์แล้วก็มังกรนะคะสำหรับชาวราศีธาตุดินเราก็ได้แบ่งเป็นแบบตะวันตก สามารถเลือกดูได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาและราศีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าคุณจะได้แต่งงานกับคนแบบไหน แล้วเขาจะมีลักษณะยังไงค่ะ ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานความรักในอดีตกันบ้างนะคะ ว่าที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้าง พบเจออะไรกันมานะคะ สำหรับพลังงานนะคะ โดยเฉพาะถ้าพูดถึงเรื่องพลังงานปัจจุบันนะคะ ก็นับจาก 1-3 เดือนหลังจากที่คุณเข้ามาดูนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเข้ามาดูคลิปในช่วงเวลาไหนก็นับไปได้ 1-3 เดือนได้เลยนะคะ ทุกคน มาเริ่มกันเลยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักในปัจจุบันนะคะ ขอโทษนะคะ ในอดีตนะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีธาตุดินนะคะ ค่อนข้างจะมีความสุขมากทีเดียวนะคะ เหมือนกับว่า ตัวคุณเองไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วนะคะ ในเรื่องราวของความรักอะค่ะ บางคนรู้สึกว่าตัวเองได้พบเจอคนที่ใช่แล้วด้วยซ้ำไปนะคะ มาดูกันบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าในตอนนี้ดูเหมือนไม่ได้พูดคุยกันหรือว่าไม่ได้สื่อสารกันนะคะ แต่ว่าคุณค่อนข้างจะชัดเจนในหัวใจทีเดียวค่ะว่าคุณชอบคนคนนี้แล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณค่ะ มาดูความรักในปัจจุบันในตอนนี้กันบ้างนะคะ ว่าความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้าง ดูเหมือนว่าชาวราศีธาตุดินนะคะกำลังตกหลุมรักอยู่กับใครบางคนนะคะ มีทั้ง2กรณีเลยนะคะ คือเรามีคนที่ชอบอยู่ในใจอยู่แล้ว กับ2ตอนนี้กำลังพูดคุยกับใครบางคนอยู่ แล้วก็รู้สึกว่ารักมากจริงๆ ชอบมากจริงๆนะคะ แต่ว่าพลังงานน่ะมันเน้นไปในลักษณะที่รักกันชอบกัน แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้พูดคุยกันแล้วนะคะ เหมือนกับว่าคุณน่ะค่อนข้างจะแน่ใจกับตัวเองนะว่าชอบคนนี้มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่นะคะ เพราะว่ารู้สึกถึงแรงดึงดูดเวลาอยู่ด้วยกัน แล้วคุณก็รู้สึกว่าเวลาอยู่ด้วยกันนะความรักมันสดใสไปหมด แต่ดูเหมือนมีอะไรขาดไปในบางอย่างนะคะ เช่น บางคนนะคะ บางคู่อาจจะมีปัญหาในเรื่องการเงิน หรือว่าไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปได้นะคะ แต่ว่าความรักที่คุณมีให้กับคนนั้นน่ะค่อนข้างจะมั่นคงแล้วก็ชัดเจนทีเดียวนะคะ มาดูความรักของคุณกับเขากันบ้างค่ะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ความรักจะเป็นไปในทิศทางไหนกันแน่ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ในอนาคตนะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีธาตุดินนะคะ ที่โสดนะ คนที่โสดก็ยังจะโสดอยู่นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีการพูดคุย ไม่ได้มีการสื่อสารกันนะคะ บางคนนะถึงขั้นสื่อสารนะคะ ก็ ดูเหมือนจะโดนตัดเยื่อใยอะดูเหมือนเขายังไม่ตอบรับอะไรเราเร็วๆนี้ โดยเฉพาะในด้านความรู้สึกนะคะ คุณก็เลยยังไม่ได้สมหวังอะค่ะในช่วง 1-3 เดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างค่ะ แล้วคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยอะเป็นคนแบบไหน ใช่คนนี้ไหม หรือว่าจะได้พบเจอกับใครบ้างค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ขอไพ่ช่วยเปิดเผยด้วยนะคะ อย่ากักเลยนะ สำหรับคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะคะ พอถามถึงคนที่จะแต่งงานไพ่แต่งงานก็ขึ้นมาเลยนะคะ นั่นก็คือไพ่สี่ไม้หรือว่าสี่คทานั่นเองค่ะ คนคนนั้นนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยดูเหมือนว่า จะเป็นคนในอดีตนะ จะเป็นคนในอดีตหรือว่าคนที่เคยเลิกลากันมาแล้วนะคะ หรือว่าถ้าเป็นคนใหม่เนี่ยถึงได้คบกันก็จะมีการเลิกกันอย่างน้อย1ครั้งนะคะ ถึงจะได้กลับมาพูดคุยหรือว่าสานสัมพันธ์กันใหม่ในเวลาที่เหมาะสมอะค่ะ สำหรับคนที่มีคนในอดีตอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเขาคนนั้นเป็นคนที่ใช่ของคุณนะคะ สักพักนะคะ คุณจะได้ยินข่าวคราวของเขา หรือว่าตอนที่ถึงเวลาที่เหมาะสมของทั้งคู่อะจะได้มีการกลับมาพูดคุย แล้วก็สื่อสารสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับลักษณะของคนที่คุณจะแต่งงานด้วยไหมคะ ว่าเขาคนนั้นคือใคร มีลักษณะยังไงนั่นเองค่ะ เขาคนนั้นนะคะ ไพ่ชัดมากๆเลยนะว่าเป็นคนเก่านะคะ หรือว่าเป็นคนในอดีตนั่นเองค่ะ จะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะ คนคนนั้นเป็นลักษณะของชาวราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู หรือว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เก่งในเรื่องการงานนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรตาม passion ตามไฟของตัวเองค่ะ ถ้าเขามีไฟในการทำอะไรเขาจะทำเต็มที่เลยค่ะ แต่ถ้าเขาไม่มีไฟนะคะ เขาก็จะไม่ทำนะคะ คนคนนี้ค่ะ เป็นคนที่พูดเก่งนะคะ เจ้าคารมค่ะ ใครๆก็หลงเสน่ห์ในตัวเขานะคะ เป็นคนหน้าตาดีด้วยค่ะ คนคนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าในอนาคตคุณทั้งคู่อะค่ะจะมีการโคจรกลับมาพบกันด้วยหนึ่งนะคะแม่สื่อหรือว่าคนที่สามารถให้คำปรึกษาเกี่ยวกับความรักของคุณได้นะคะหรือว่าในอนาคตจะมีการร่วมหุ้นร่วมลงทุนอะไรกันบางอย่างนะคะเกี่ยวกับการทำธุรกิจก็ได้ค่ะเลยทำให้คุณได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาคืนดีกันนั่นเองนะคะ เรามาดูกันบ้างค่ะว่าแล้วลักษณะชีวิตของเขาตอนนี้เป็นยังไงนะคะ เราจะได้มาเปรียบเทียบนะว่าใช่คนนี้หรือเปล่าค่ะ ถ้าถามว่าลักษณะชีวิตของเขาตอนนี้เป็นยังไงเนี่ยเรียกได้ว่าสะบักสะบอมเลยนะคะบางคนน่ะกำลังอกหักหรือว่ากำลังเสียใจกับอะไรบางอย่างนะคะเป็นสิ่งที่เขาคาดหวังมากๆเลยค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขามันคาดหวังไว้อะมันไม่ประสบความสำเร็จนะคะเขาก็เลยอยู่กับความเสียใจอยู่กับความทุกข์ใจนะคะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้อะค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาคนนี้ไหมคะ สำหรับบางคนนะคะชาวราศีธาตุดินนะคะมีการหยิบยื่นโอกาสหรือว่ามีการพูดคุยไปก่อนแล้วหน้านี้ด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่าเขาอะค่ะกลัวนะคะมีความกังวลค่ะ ว่าความรักของคุณทั้งคู่นะคะมันจะจบแบบเดิมอีกหรือว่าพบเจอปัญหาในรูปแบบเดิมๆอีกอะค่ะเขาก็เลยไม่อยากเป็นคนที่เครียดหรือว่ากังวลในเรื่องนั้นนะคะทำให้เขาอะค่ะยังไม่ตอบรับไมตรีหรือว่ายังไม่ตอบรับกับสิ่งที่เราให้โอกาสไปนะคะ ไพ่อยากเขามีอะไรอยากจะฝากบอกเราไหมคะคุณเนื้อคู่ของเราหรือว่าคนที่เราจะแต่งงานด้วยอะค่ะ แหมคนคนนี้น่าหมั่นไส้นิดนึงนะคะถามว่าทำไมถึงน่าหมั่นไส้เขาอยากจะบอกเราว่าตอนนี้เขามีตัวเลือกเยอะมากๆเลยนะดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้มี คนหนึ่งคนเดียวหรือว่า มีตัวเลือกตัวสำรองแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็ไม่ได้ตัดสินใจด้วยว่าตอนนี้เขาจะเลือกใครนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่า ตัวเขาเองอะดูเหมือนมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่นะ ถามว่าทำไมเขาถึงยังไม่ตัดสินใจเลือกเพราะเขารู้สึกว่า แต่ละคนหรือว่าแต่ละช้อยที่เขามีอะค่ะเขารู้สึกเป็นความรักที่ เขาต้องเป็นฝ่ายให้เป็นฝ่ายเทคแคร์ เป็นคนที่เขาต้องให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะเป็นความรักที่เขารู้สึกว่ามันยังไม่สมน้ำสมเนื้อหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังไม่คู่ควรกับเขาสักเท่าไหร่นะคะ เขาก็เลย ยังเลือกไม่ได้ว่าจะเลือกใครดีอะค่ะ มี2แบบนะคะ เขาอาจจะไม่ใช่คนเจ้าชู้ก็ได้นะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเขาอะมันยังไม่เพอร์เฟกต์สำหรับเขา หรือว่ายังไม่ใช่สเปคของเขาเท่านั้นเองนะคะ กับ2คุณก็อาจจะเจอคนเจ้าชู้แล้วจริงๆก็ได้นะ มาดูกันค่ะว่า ไพ่อยากบอกอะไรไหมว่า1ตอนนี้คุณทั้งคู่ได้พบเจอกันแล้วหรือยัง หรือว่าคนคนนี้ยังไม่ได้พบเจอกันเลยนะ มาดูกันค่ะ ถามว่าได้พบเจอกันแล้วหรือยังนะคะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้ค่ะ ตอนที่ได้พบเจอกันนะ พบเจอกันโดยบังเอิญนะคะ ไม่ได้คาดคิดหรือคาดหวังมาก่อน บางคนนะพบเจอกันแล้วอ่ะ มีโอกาสมีความสัมพันธ์ทางกายได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เคยพบเจอกันมาแล้วอ่ะ มีการเลิกลากันอย่างกระทันหันนะคะ โดยที่คุณไม่ตั้งตัวมาก่อน แต่ว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้มันมีเส้นใยหรือสายใยอะไรบางอย่างที่ตัดกันยังไม่ขาดนะคะ มาดูลักษณะหน้าตานิสัยของเขากันบ้างค่ะ ว่าคนคนนี้เป็นคนยังไงกันแน่ คนคนนี้เป็นคนยังไงนะคะ อันดับแรกเลยเป็นคนหน้าตาดีนะ แล้วก็เป็นคนผอมสูงนะคะ เป็นคนจิตใจดีค่ะ อ่อนโยน นิสัยดี แล้วก็ก่อนจะทำอะไรเขาเป็นคนที่คิดมาแล้วนะคะ นิดนึงสำหรับนิสัยของเขาก็คือว่าบางอย่างก็ชอบชวนทะเลาะนะคะ เหมือนกับว่า เขาเป็นคนที่ต่อสู้เพื่อตัวเองอะถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะคิดหรือว่าทำอะไรที่ไม่เหมาะสมสำหรับในความคิดของเขานะคะ เขาจะพยายามต่อสู้เพื่อจะบอกว่ามันไม่ใช่นะ ต้องทำแบบนั้นแบบนี้ หรือว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้สิ แบบนี้ค่ะ ในตอนนี้เขากำลังลังเลอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เช่น การย้ายถิ่นฐานหรือว่าการย้ายที่ทำงาน การย้ายบ้านก็ได้นะคะ เขากำลังลังเลให้ระหว่างตัวเลือกสิ่งสองสิ่งอยู่นะคะ ในตอนนี้ค่ะ ถามว่าลักษณะหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาดี น่ารัก นิสัยอ่อนโยนนะคะ เป็นคนโรแมนติกด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสองคนได้พบกันแล้ว ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ ถามนะคะว่าถ้าคบกันแล้วจะเป็นยังไง ตอนแรกอาจจะลังเลหรือว่ามีความรู้สึกสงสัย มีความรู้สึกไม่เชื่อใจอีกฝ่ายอยู่บ้างนะคะ ความสัมพันธ์จะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ใจร้อนไม่ได้นะคะ กับคนคนนี้ ถ้าใจร้อนอาจจะพังได้ค่ะ แต่ว่าถ้าค่อยๆเป็นค่อยๆไป รอได้ใจเย็น ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นด้วยดีค่ะ แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะสมหวังกับเขาด้วยนะคะ ก็แน่อยู่แล้วเนาะ เป็นคนที่เราจะแต่งงานด้วยนะคะ เรามาดูกันนะว่าแล้วงานแต่งของคุณทั้งคู่จะเป็นลักษณะยังไงนะคะ จะมีคนมาเยอะไหม จัดงานยังไง ในวันแต่งงานนะคะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงอะค่ะ ในตอนนั้นนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจในตัวเขา แล้วคุณก็ รู้สึกเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ เป็นงานแต่งงานในฝันเลยนะคะ จะมีช่อดอกไม้แล้วก็การจัดดอกไม้ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็สวยมากๆค่ะ เน้นการจัดงานแบบ outdoor นะคะ บางคนจัดงานแต่งงานในสวนนะคะ หรือว่าในริมทะเลริมแม่น้ำก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เป็นงานแต่งงานที่คุณสวยที่สุดในงานเลยนะคะ จากไพ่ค่ะ เพราะว่าเป็นควีนถือเหรียญเลยค่ะ เป็นคนที่สวยดูดีมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นธาตุดินด้วยนะสำหรับคนชาวราศีธาตุดินที่เป็นผู้ชายนะคะ คุณจะทำให้คนคนนั้นนะคะ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สวยที่สุด แล้วคุณก็รักเขามากที่สุดนะคะ คุณจะจัดงานแต่งงานนะคะ ตามใจเขาเลยนะ ไม่ว่าเขาจะอยากได้แบบไหนสถานที่ไหนนะคะ โดยเฉพาะถ้าแต่งแบบธรรมชาติอะคุณยิ่งชอบเลย คุณจะสนับสนุนเขาเต็มที่เลยนะคะ แล้วถามว่าในงานเป็นยังไงเนี่ย ในงานดูเหมือนว่า ดูมีแค่คน2คนนะคะ หรือว่าจัดงานแต่งงานแบบเงียบๆ ภายในครอบครัวเท่านั้นค่ะ ไม่ได้เอิกเกริก หรือว่าจัดงานแต่งแบบใหญ่โตนะคะ หรือว่าเชิญคนมาเยอะๆค่ะ เป็นการจัดแบบอบอุ่นภายในครอบครัวนะคะ เพราะว่าคนคนนั้นของคุณน่ะ ดูเหมือนว่าไม่ชอบอะไรที่ คนเยอะ แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่วุ่นวายนะคะ ชอบอะไรที่เงียบสงบ แล้วก็อยู่กันแต่ภายในครอบครัวเท่านั้นเองค่ะ มาดูกันบ้างค่ะว่าหลังแต่งงานชีวิตคู่ของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง หลังแต่งงานมีความสุขมากๆเลยนะคะ ฝ่ายชายในความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นคนที่ make money หรือว่าหาเงินเข้าบ้านนั่นเองนะคะ ส่วนฝ่ายหญิงนะคะ จะเป็นคนที่คอย manage จัดการการเงินภายในบ้าน หรือว่าจัดการทุกอย่างภายในบ้านนั่นเองค่ะ คุณทั้งคู่จะมีความสุขมากๆเลยนะคะ เป็นตัวของตัวเอง มีลูกนะคะ เป็นผู้ชายนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ไพ่ขึ้นไพ่เด็กผู้ชายหรือว่า ถ้าพูดถึงลูกก็เป็นลูกผู้ชายมานะคะ ค่อนข้างจะเด่นมากๆเลยค่ะ เกิดเดือนสิงหาหรือว่าเดือนเมษาได้ด้วยเช่นกันนะคะ บางคนถ้าเกิดว่าทำงานร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันก็ดีมากๆเลยค่ะ ฝ่ายหญิงดูเหมือนจะโฟกัสไปที่การทำงานที่ใช้ในการเทรดนะคะ เช่นการซื้อมาขายไป หรือว่า ทำอะไรเกี่ยวกับการซื้อขายนะคะ ฝ่ายชายเนี่ยดูเหมือนว่าบางคนจะต้องไปทำงานต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นคนที่หาเงินหลักๆในบ้านจะเป็นฝ่ายชายค่ะ แต่ว่าฝ่ายหญิงอ่ะก็ชอบหาเงินเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าทำอะไรที่เบากว่าสบายกว่า คุณมีลูกที่จะต้องเทคแคร์ดูแลนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าแล้วคุณทั้งคู่จะมีลูกกันกี่คนนะคะ ถามว่ามีลูกกี่คนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุณจะได้ลูก3คนค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ขอนะคะ ถ้าแบบธรรมชาติจะมีคนเดียวเป็นผู้ชายนั่นเองนะคะ แต่ว่าลูกที่ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะได้เร็วกว่านะคะ แล้วก็ มาแบบทันใจด้วยซ้ำไปค่ะ 3 แล้วก็3นะคะ มีลูก3คนค่ะ ถ้าใครอยากจะมีลูก6คนหรือมากกว่านั้นเนี่ย อาจจะต้องยากหน่อยนะคะ หรือว่าต้องรอไปก่อนค่ะ ยังไม่มีโอกาสมากถึงขนาดนั้นนะคะ บางคนก็อาจจะมีลูกเยอะๆเนาะ เราก็เข้าใจได้ค่ะ แต่ว่าถ้าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้เร็วค่ะ แล้วก็ได้ถึง3คนด้วยซ้ำไป ลองดูนะคะ ถ้าอยากได้แบบไหน ถ้าอยากบอกหรืออยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์หลังจากแต่งงานของคุณไหมคะ หรือว่าอยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับชีวิตคู่ของคุณไหม สำหรับชีวิตคู่นะคะของคุณนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่า เวลามีอะไรไม่ต้องอดทนนะคะ ให้พูดคุยกันค่ะ แต่ว่าก่อนจะพูดคุยให้คิดแล้วก็ไตร่ตรองมาก่อนนะ ต้องใช้ปัญญานะคะในการพูดคุยกัน มันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปได้ แล้วก็รักกันมากขึ้นนะคะ ยังไงคุณนะคะ ดูเหมือนว่าจะได้แต่งงานกับเนื้อคู่นะ ชาวราศีธาตุดิน เพราะว่าหนึ่งไพ่อยากจะบอกพูดถึงการประสบความสำเร็จ แล้วตอนที่แต่งงานไพ่ก็พูดถึง ไพ่แต่งงานขึ้นมา แล้วก็ขึ้นไพ่เนื้อคู่มาด้วย ขึ้นไพ่คนรักในอดีตด้วยนะคะ ก็เลยชัดเจนนะคะว่าคุณจะได้แต่งงานกับเนื้อคู่ของตัวเอง แล้วก็รักกันมากๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่สงบนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าขัดแย้งกันมากถึงขนาดที่มีปากเสียงกันนะคะ แล้วก็ทั้งคู่ค่ะดูเหมือนว่าจะอยากจะมีครอบครัวหรือว่าการคู่แต่งงานที่สมบูรณ์นะคะ มีครอบครัวที่สมบูรณ์พ่อแม่ลูกนะคะ ก็เลยทำให้คุณทั้งคู่อะค่ะ พยายามไปด้วยกัน ไฟไปด้วยกันนะคะ ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของชาวราศีธาตุดินนะคะ ว่าคุณจะได้แต่งงานกับคนแบบไหนนะคะ ใครที่ได้พบเจอคนคนนั้นแล้วอะค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้พบเจอก็ขอให้ได้พบเจอเร็วๆนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันค่ะ วันนี้มิมี่ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ